สวัสดีครับก็มาดูฝาเวฟ125ปลาวาฬกันนะครับ อันนี้เป็นฝาใหม่นะครับของแท้เลยนะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นวาล์วโซนะครับลูก56มิล นี่นะครับลักษณะจะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นหลอดเยืองนะครับ เยืองแค่นิดเดียวนะครับไม่ ได้เยืองเยอะนะครับ แทบจะไม่ได้เยืองก็ว่าได้เลย เพราะว่าอันนี้บอกเลยว่าทนนะครับ หลอดอันนี้ นี่นะครับ เพราะว่าถ้าเยืองเยอะไปกว่านี้เนี่ย มันจะหลุด ลูก56นะครับ ขนาดอันนี้ผมแทบไม่เยืองเลยยัง อยู่แบบ นิ่มๆเลยนะครับนี่นะครับ ระยะระดับกลางใช้ได้ไปเลยครับแคม6มิล 6.5 เต็มที่เลยครับ สำหรับปลาวาฬก็ ลักษณะนี้ ถ้าสนใจติดต่อมาเลยเบอร์นี้นะครับ โอเคครับ